ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mew no Himitsu Channel นะครับ ก็ วันนี้ครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับจาก Pokemon Battle นะครับ มาเป็น Pokemon Unite ครับ ไม่เล่นมา <laughs> 1 เดือน จริงๆก็เล่นนอกจอนะ แต่ว่าไม่เล่นตอน stream นะครับมาแล้วคุณพักกพล สวัสดีครับ วันนี้เราก็ rank ทั้ง 2 ชั่วโมงครับ ก็เข้ามาจอยกันได้ผ่าน Lobby ID นะครับ ตอนนี้เพิ่ง re-rank เนี่ย น่าจะเล่นได้ทุกคนแล้วนะ ใช่ไหม Veteran Ultra Master อ๋อ แต่ Master เล่นกับ Veteran ไม่ได้ <laughs> ก็คงเป็น Veteran กับ Ultra ครับ ใครขึ้น Master ไปแล้วต้องรอไปแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค พร้อมกันหรือยังอ่ะ เริ่มก่อนเลยดีกว่า วันนี้ก็ชิวๆครับ เพราะว่าไม่มีตัวใหม่มาให้ลองนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าตัวใหม่จะมาในเดือนนี้สรุปว่ายังไม่มา เข้าไปในอะไรนะ ตัว Public Test Server ใช่ไหม แต่ว่ายังไม่มา สวัสดีครับคุณคอมมี่ นี่วันพุธนะครับ กลางอาทิตย์นะฮะ เหลืออีก2 วันนะฮะ ก็จะได้หยุดแล้ว โอเค แล้วอยู่ทีมไหนบ้างเนี่ยไอเนี่ยทีมอะไรนะ ทีม ฟูรี่ทีมแคลช ผมอยู่ทีมสีแดงแหละ <laughs> ทีมสีแดงนี่คือตามเยอะมากครับ ตามแบบ1 ใน 3เลยอะ โอเค ผมน่าจะเล่นมิวเป็นหลักนะครับ ถ้าฝั่งเราไม่มีแทงค์ หรือว่า ไม่มี supporter นะครับ ผมก็จะไปเปลี่ยนไปเล่น Happiness นะครับ ก็จะมีอยู่แค่2ตัวครับ ช่วงนี้เล่นไปแค่2ตัวเองนะ ตัวอื่นไม่ได้ลองกลับมาเล่นเลย โอเค เรามี อาซูมาริวป่านะครับ คนไม่เล่นแบบ speedrun ก็เร็วไปหน่อย แสดงว่า master แล้วใช่ไหม ตอนนี้ผมยังอยู่ <laughs> ตรงกลางครับ Ultra แต่ตอนนี้เขาปรับใหม่แล้วเนาะว่า เมื่อก่อนเนี่ยมันเล่น rank บวก2ได้ใช่ไหมบวกลบ2ได้ แต่ว่าถ้า3คนเนี่ยเขาจะให้แค่บวกลบ1อ่ะ ก็คือ ถ้า Veteran ก็คือเล่นได้แค่ Ultra กับ Expert ที่ลงมาใช่ไหม ฝั่งเราก็มีตัว Attack เยอะนะ ผมต้องเน้น damage เนาะ แต่เกงก้าน่ากลัวมากเลยอะ เกงก้าเขาแบบมี CC 3ตัวใช่ไหม4ตัวเลยด้วยซ้ำปิกาจู โอ้ CC เยอะมากครับอันนี้ต้องระวังครับ ต้องฝากความหวังไว้กับคุณก้อนครับคุณคาบิกอน คาบิกอนริบบอนสีฟ้าเลยนะ น่าจะ รู้งานครับรู้งาน โอเคลุยครับ อาจจะเป็นอิเล็กโทรบอลแล้วกันนะ โอเค นี่ โอเค อุ้ย โอเคโอเคถือว่าโอเคอยู่ครับ นะครับ เวท2หมายถึงว่ายังไงครับเวท2เรียบร้อยไป1โอเค ถือว่าได้เปรียบได้เปรียบ โอ้อาซูโมริวตามมาด้วย ว้า1ฮิตไม่พอ เดี๋ยวผมไปตรงกลางแล้วกันนะ ไปตรงกลางไปตรงกลาง โอเค ตั้งป้อมไว้ นี่ ไม่มีคนตรงกลางเลยเหรอ อู้คุณคาบิกอนโหดมาก อู้ชโอ้ยเกือบไปแล้ว ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น โอเคมาช่วยกันเก็บก่อนช่วยกันเก็บก่อน โอ้เขาเป็นสายนั้นใช่ไหมสายน้ำแข็งอะ อุ๊ช เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเคถือว่าได้เปรียบครับฝั่งเรา อาซูมาริวได้ ถือว่าฟาร์มได้เยอะครับเขาไม่มาเก็บตรงกลางเลยเนาะ ก็เลยได้เปรียบเล็กน้อยนะครับ อุ๊ย ว้า โอเคเก็บไปแล้ว เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน ต้อง support ซูมาริว ชึบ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  เรียบร้อยหนึ่งไปแล้วหนึ่งครับไปแล้วหนึ่ง โอเคสวยงามสวยงามสวยงาม คาปิกอนน่าจะเหนื่อยอยู่ครับ โอเค ไปช่วยคุณคาปิกอนช่วยคุณคาปิกอน ว้า อุ้ยเกือบไปแล้วโอ้ ผมเซิร์ฟไม่ทัน ผมเซิร์ฟไม่ทันผมเซิร์ฟไม่ทัน ผมเซิร์ฟไม่ทัน โอ้นิดเดียวอะ ถ้าเซิร์ฟโดนก็ไปแล้วโอ้ โอ้เขามีแต้มพอเหรอ ว้าว ไม่เป็นไรแต่เราได้ค่าประสบการณ์ โอเคครับช่วยกันฟาร์ม อุ้ย ผมเห็นเกงก้า อู้ โอเคโอเค คือถ้าเขาไม่เห็นเนี่ย ผมก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าคุณนิมเฟียโอเคได้อยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวต้องเปลี่ยนท่าก่อน ตรงกลาง ขึ้นมาข้างบนไหมไม่ขึ้นโอเค บ๊ายบาย เราขึ้นไปข้างบนกันไหม ว้ากันนะ แล้วเห็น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 แล้ว โอเคโดนนิดนึงก็โอเคอะโดนนิดนึงก็เอา โอเค มาแล้ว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  เรียบร้อยเกงก้าบ๊ายบาย นะ โอเคโอเค อู้เกือบไปแล้ว <laughs> เกือบไปแล้ว skill cooldown โอเค โอเคกำลังมาครับกำลังมากำลังมา ขอหนึ่งที มาแล้วครับมาแล้ว <laughs> คุณคาปิคอนโอ้โหคาปิคอนนี่จะแบบโซโล่ ผมมา last shot <laughs> ผมมา last shot โอเคโอเค โอเคปิกาจูน่าจะรอดอะ ผมดูแล้ว เฮ้ยเขา eject ทันเหรอ กลับไหมกลับไหมกลับไหมอ๋อโอเคได้เปรียบ อือ <laughs> กลับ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 ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง มาเติมเลือดไหมเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน โอเคโอเคผมหลบละผมหลบละ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น ผมเห็นปิกาจูข้างล่าง ไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวก่อนข้างล่าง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  ผมเห็นแล้วข้างล่าง โอ้เขาตีเรอยู่ใช่ไหม โอเคไม่เยอะไม่เยอะ ตาม เรียบร้อย มาแล้ว อุ๊ย หนึ่งที่เรียบร้อยสวยงาม ปิกาจูหรือ บ๊ายบายแต่ผมหมดแล้วอะ เอื้อ โอ้ <laughs> นึกว่าเขาโดดมาพอดี แต่เราน่าจะ นั้นได้แล้วนะ โอ้แต่ผมเกิดไม่ทันน่ะผมเกิด31น่ะ ผมน่าจะเกิดทันแล้วอะกันไหมกันไหม คุณวอสู้ๆคุณวอสู้ๆ จังหวะไม่ดีเลยแบบวิ่งปุ๊บเขาก็โดดมาพอดี โอเคข้างบนคุณนิมเฟียคุณนิมเฟียกลับมาก่อนคุณนิมเฟียกลับมาก่อน โอ้เขาสายโคเกเตอร์ใช่ปะโอเคโคเกเตอร์ นิมเฟียครับ ลุยเดียวอ่ะผมมาแล้ว ผมมาแล้วตรงไหนบนล่าง ข้างล่างใช่ไหม โอเค น่าจะ ไม่มีปัญหานะผมว่า โอเคครับแม่เกมแรกชิวๆครับชิวๆ แต่คุณคาบิคอนเราเก่งมากนะครับสามารถเก็บคิวได้เยอะมาก อ่าฮะโอเค โอ้แต่คุณวอนรับ damage เยอะมากเลย72,000แต่สมมติที่แบบไปถึงแล้วแบบคุณวอนก็แบบว่า เหลือเลือดหนึ่งเหลือเลือดแบบน้อยมาก พยายามเอาตัวรอด แต่ฝั่งเขาก็ฆ่าไม่ลงเนาะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะผมต้อง สร้างล็อบบี้ใหม่ใช่ไหมอ่ะโอเคครับ ก็สามารถเข้ามาจอยได้ผ่าน Lobby ID นะครับ ก็ ตอนนี้ Veteran Ultra Master จอยได้หมดนะครับแต่ว่าถ้ามี Veteran มาปุ๊บ Master ก็จะจอยไม่ได้นะครับหรือว่าถ้า Master จอยเข้ามา Veteran ก็จะจอยไม่ได้นะครับ โอเค ก็จะเป็นทีม max ที่สุด3คนนะครับ Trio Rank ก็ใช้ Lobby ID ข้างบนนะครับในการเข้าเล่นนะครับ มีใครอยากจะเข้ามาเล่นไหมก็สามารถบอกเข้ามาได้นะครับในแชทเนาะจะได้รอนะครับถ้าไม่มีเนี่ยผมก็กดคิวไปเรื่อยๆนะครับ เราจะได้เล่นได้หลายเกมนะฮะ ตอนนี้ไม่ได้ตาม meta เลยครับ meta มีตัวอะไรบ้าง <laughs> โอเค โอ้เหมือนกับฝั่งเรามี2-2-1ใช่ไหม ซาก้า โมจิซาก้าและบิซาก้า อ่ะผมเล่นฮัปปี้นัสให้ก็ได้น่าจะไม่มีใครเล่น supporter หรือว่าแทงผมฮัปปี้นัสให้ สลับบ้าง ตอนเล่นกับทีมผมก็เล่นฮาปินัสนะ โอเค แต่ฮาปินัสสาย stack แหละ ถ้าไม่ได้ stack ก็ อาจจะแบบ เลือดน้อยหน่อย ถ้าได้ stack ก็จะเลือดเยอะหน่อยครับ ไปข้างล่างนะ ข้างล่างบอกไปละ <laughs> ไม่เคยเลือกเลนเลยเหรอ คุณวอนเป็นกรีเดนนะครับ น่าจะไปปั่นป่วนอีกฝั่งหนึ่งแน่เลย เฮ้ยอีกฝั่งมี โอ้มีตัวที่ไม่ค่อยเห็นนะ เดลาออร่านานๆทีจะได้เห็น ซาลีนะอามาโจ ช่วงหลังไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะอามาโจเหมือนจะตก meta ไปบ้าง แต่มันก็ยังเก่งอยู่นะผมว่า แต่พิกซี่นี้ มาหายหาย <laughs> พิกซี่นี้เล่นมันต้อง support คือตัวที่คู่กับมันต้องเล่นต้องแบบว่า damage สูงๆใช่ไหมหรือว่าแบบสู้ได้นานๆ แต่ซิสเซอร์น่าจะเป็นสาย Scyther หรือเปล่าสาย Scyther หลังๆนี้มาแบบตีแรง ตีแรงมากผมยังไม่ได้ลองสายใหม่เลยนะ หรือว่าสายที่เขา buff มา เฮ้ยผมน่าจะคู่กับเซราหรือเปล่าไม่ใช่ เป็น โอเคโอเค เรียบร้อย จะมาขโมยกับ ลักกี้หรืออ้าวอามาโจมาแล้วถอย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  เดี๋ยวรอครับรอ นี่เรียบร้อย ว้าไม่ได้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  อ้าวได้คิวไหมไม่ได้ โอ้ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขามากินเบอร์รี่ฝั่งเราใช่ไหมเออ สู้ๆครับ โอเคเฮียวคุณวอนแล้ว ขอแต้มหน่อย ถอยก่อนไหมถอยก่อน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  เขาเกิดไวมากเลยอะ อ๋อเซราล่าป่าเหรอ เลเวล6แล้วอะ ว้า เราได้คิว1เองเขาได้คิว5แล้วอะ แต่เขาร่าง3เลยนะ เขาแบบดันสูงมากเลย ถอยก่อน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  โอเค <coughs> ชึบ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 ขอกินนิดนึง โอเคผมไปข้างบนแล้วนะ ได้ทำแต้มแค่ครั้งเดียวเองอะ ไม่เป็นไร มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วข้างบน โอ้ เซร่าเขาได้ Unite แล้วใช่ป่ะ เซร่าเขาได้ Unite แหละเขาได้ Unite ก่อนเรา อ๋อรอแท้งตัวใหม่เขาเล่นแท้งน้อยใช่แล้ว โอเคลุยครับ โอเคซีเซอร์ได้ไปไม่เป็นไร มาช่วยคน ช่วยเอลฟี่ดีกว่า มาช่วยเอลฟี่ดีกว่า โอเคโอเค เอลฟี่ โอ้ ฝั่งเราหายไปไหนหมด ว้า โอเคครับต้องมาข้างล่างมาช่วยข้างล่าง โอ้ โอ้โหคือ เรื่องของเรื่องคือ เซราล่าเขาพริ้วมากอะ โอเค ได้สแต็ก3แล้วเอาข้างล่างเลยกัน พวกมันเขาน่าจะตีอะไรกี่อยู่ Come on come on come on come on มาแล้วมาแล้วคุณวอนรอแป๊บหนึ่ง โอเค จัดไปจัดไปจัดไป โอเคเขาหนีไปแล้ว อีกหนึ่งที่ครับอีกหนึ่งที่ ผมไปไม่ถึงอ่ะโอเคจะได้อยู่เนาะ ข้างล่าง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 ทันไหม โอ้เขาอีเจ็คโอเค โอเคโอเคตั้งหลักครับตั้งหลัก โอเคทุกคนมีอยู่ไหน โอ้ แต่ว่าเลือดเรามีน้อยนะ เลือดเรามีน้อย ใจเย็นๆ ตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางมีคนตีอยู่ ว้าใจเย็นๆ ใจเย็น